โอ้เจ้าดวงดอกไม้สดใสในล้านนางามล้ำค่าเลิศ
ซอนต้าจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยก่อนที่จะตัด
ใน
ริบบิ้นนะคะ
ยอมกอดดอยเอื้องสามปอยเอื้องแสงงามอารามตาเอื้องเพิ่งจัน
ริบบิ้นเปิดงานขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนคุณแก้วสิริค่ะ อาจารย์ค่ะนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านจอชก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่อ้อยค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่ไม่สามารถกล่าวนามได้ทั้งหมดนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับเชิญมาเป็นทำพิธีในการเปิดครั้งนี้ ซึ่งเชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่มีค่าที่ควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็ตอนคุณแก้วสิริทาบทามติดต่อไปนะคะ ก็คงเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็ยินดีรับอย่างต้องหลีกงานอื่นหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะมางานนี้ค่ะ ก็ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ Uh, it's my honor to be here for the preside the event, and this is something like classic thing or uh, antique, but uh, I'm I'm kind of a modern person in the new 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 generation, and it's turned my feeling to to feel about how to wear the text um, Thai textile in the Thai style. Sometimes I'm, I'm create my dress to be in some event with the silk, but it's maybe in in the style of modern. But today I could see a very, very beautiful uh, dress up the young people and everybody here, and then interesting in the all the textile today. It's my honor, and thank you คุณแก้วสิรินะคะ Thank you everybody here. สวัสดีค่ะ
เนื้อล่องดอกไม้งามพริ้งพราวกลิ่นหอมนั้นจำปาลาวดอกขาวนั้นเกตทวาดอกคำปูจูบอหอมตาลอมไผ่จักไฟหาดอกได้งอนไก่เก็บมายกยอใส่ขันแก้วตั้งสาม
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เสียงปรบมือดังๆค่ะ
งามศรัทธา ใจยิ่งน้อมพวงขยอมจอนั้นก็งามบัวพัดแงนฟ้าพอตามตาวันลับดอยแล้วนอสลิดสแลงชมพองามแต่นอดอกไม้ป่า ดอกชมพูปูคา สูงเทียมฟ้าเหนือดอย ดอกปูนออกข้างต่างเตียว ดอกเสียวขาวดังเมฆลอย เสียงลมปัดเป่าลำนำ น้ำสัดสานละอองเป็นฟอย ปลิวร่วงหล่นดอกไม้หมื่นร้อย ห้วยน้อยใหญ่ล่องไหลสู่เวียง หมอกเมยม่อนดอยกู้เคียง แววเสียงสำเนียงป่าไพร ยากลืมเลือนได้ บ่มีสีใดแต้มเจือ โอ้สาวเหนืองามเหลือดังดวงดอกไม้ งามซึ้งใจใจ เฝ้าไม้มาจับจอง เจ้าอยู่สูงเสียดฟ้าเกินใจทวิน ล้านหนุ่มภูมิริน อยากใสได้ครอบครอง อายกลัวน้องเจ้าจะมอง หากคนหลายใจไฟปอง หากใจกึดแค่จะลองล่อลวงเจ้าน้องแล้วมาแน่นาย หากไผฮักจริงบ่วาย บอกใครฮักมันสัญญา สาวงามล้านนาก้อยมอบใจภักดี ดังสาวเหนืองามล้ำงามเลิศเป็นสี เจ้าแม่จามเตวี ลูกนี้ได้ปูจา ดังเจ้าแม่จิระประภามหาเตวี งามนี้บ่มีไผ่ปาน มอบใจหักมันศรัทธา ดังเครือฟ้าคนกล่าวขาน บ่ลืมสัญญาชั่วการแม่สาวบัวบานหักไผหักมัน ดอกไม้เมืองเฮาลือนาม เจ้างามล้ำเพียงสวรรค์ สูงเกินไม้มัน แม้นไผไม้ตา แม่สาวเอ๋ยแม่สาวน้อยล้านนา น้องเป็นบุพภา มาลาดวงดอกไม้ บ่ต้องเติมสีสันใดก็สดใสเจ้าอยู่กลางดงเจ้าหลงอยู่ไพรดีกว่าแสงไฟเมืองหลวง แม้นใครใครชมพุ่มพวง ยอดดวงดอกไม้บ้านป่า ก็คงต้องเพียรฟันฝ่า มาล้านนาแล้วละเนอ